สวัสดีทุกคนเช้าวันอันสดใส Morning ตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเป๊ะๆนะคะ เราก็จะทำการอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียนจ้ะ ที่นอนอันนี้ก็ไม่ค่อยเรียบนะคะ ไปดูเสื้อผ้าจะใส่ตัวไหนนะคะวันนี้ ได้เสื้อผ้าแล้วทุกคนเราก็ไปอาบน้ำกันจ้ะ ไป Alright ทุกคนเราก็จะมาแปรงฟันบำรุงหน้ากัน ล้างหน้า อุ๊ย ลืมทาครีมนะจ๊ะ นี่เป็นตัวที่เราใช้อยู่แล้วทำให้หน้าเราแบบใสปิ้งปังนะจ๊ะ ดูความแบบใสของใบหน้าของเดียนะคะ แต่งเบาๆ พอให้แบบรู้ว่าเราแต่งหน้าเครื่องแต่งหน้าของเราจ้ะ กันแดด primer เพราะมันวันนี้เราต้องนานนิดนึงอยู่นานนะฮะ เงินก็ไม่ค่อยมีนะจ๊ะทุกคนซื้อเครื่องสำอาง ตอนนี้เหลือนิดนึงแล้วจ้ะ ใช้แบบของแม็กนะ ง่ายดีทุกคน นี่เราจะแต่งธรรมดานะคะเราใช้ของ Naked นะ ประมาณซักนี่แล้วเลยเกิดเขียนคิ้วตานะทุกคนแล้วค่อยมาเจอกันนะคนไป เสร็จแล้วทุกคนไปสายแล้วอีไหน โอเคกระเป๋า เรียบร้อยนะคะก็อันอื่นค่อยมาว่ากันนะจ๊ะ ไป จะพาไปเจอลูกเรานะเจอจะได้
Yeah, because uh,
อ้าวคนนิดนึงทุกคน นะนี่ค่ะทุกคนของกินพร้อมนะคะ snack พร้อมนะคะรีบค่ะ สวยค่ะ ดีนะเติมน้ำมัน เมื่อวานนิดนึง อ่า สวยค่ะ สวยแล้วค่ะหมายถึงไม่ใช่สวยงามนะคะ ไปค่ะ ไม่ลืมเลยเนาะ สูข้างหลังก็ขับรถไม่ดีเด้อจะบอกให้ เมื่อกี้แบบ เอ้า เราแบบเราพูดเหมือนเราตัดหน้าแต่จริงๆเราไม่ได้ตัดหน้าเราแบบว่าเออแบบโทรศัพท์มันตกใช่ไหมก็เลยจอดข้างทางแล้วก็ทำสัญลักษณ์ว่าเออแบบเหมือน emergency ฉุกเฉินก็ยังเห็นอยู่ว่าแบบว่าเฮาอันนี้อยู่แหมสิมาบีบตรงบีบแต่ยังเยียง แล้วแบบทีนี้เฮาก็อยู่เลนเฮา เพิ่นสิแซงเพิ่นก็เลยบีบแต่เอา สิบ้าติบ่ได้พาเหตุหยังคนในรถนี่ขับรถบ่คือเด้อพี่น้อง อ่า ถึงแล้วของทุกคนเราต้องรีบมากๆเลยนะ เพราะว่าอีกห้านาทีคลาสจะเริ่มนะจ๊ะ ข้าวก็เอาไว้นี่นะทุกคนเราค่อยมาเอาทีหลัง เพราะว่ามันกลิ่นแรงนะคะ มันคือกะเพราหมูกรอบ กับไก่นะคะ แล้วก็ไว้ต่อ เฮ้ย นะคะทุกคนเป็นคลาสเรียนเอ้ยเป็น ตึกเรียนสำหรับเด็กต่างชาตินะคะจะทำการเร่งรีบเพราะว่าอีกห้านาทีคลาสจะเริ่มนะทุกคนต้องไปก่อนนะคะ เราเรียนห้องนี้นะคะเราต้องไปแล้วทุกคนเพราะว่าห้องอาจารย์แบบเคร่งมากแบบว่าห้ามถ่ายรูปนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นห้องที่เราเรียนเอ่อ reading and writing นะทุกคน ซึ่งมันก็คล้ายๆกันอ้าวลืม ได นี่นะคะรู้ไหมสิ่งที่เราชอบที่นี่คืออะไร คือด้วยความที่มันเป็นคลาสการเขียนเนาะ มันก็จะมีนี่ ที่เหลาดินสอจ้ะเพราะว่าทุกคนก็จะใช้ดินสอส่วนใหญ่เนาะโอเคไปไปกินข้าวกันทุกคนแต่ว่าปวดขี้อ่ะกินก่อนละกันค่อยมาเข้าห้องน้ำนะถ้าสมมติเราหิวใช่ไหมทุกคนมันก็จะมี มุมนี้ที่มาแบบ ซื้อน้ำได้แล้วก็นั่งกินได้นะแต่ว่า เนาะจะมานั่งกินก็ไม่ได้ทุกคนเพราะว่ากะเพรามันก็กลิ่นแรงนะคะกลัวคนอื่นหิวด้วยนะคะจริงๆอ่ะที่นี่ก็เป็นที่ประจำของเราเว้ยแต่ว่าวันนี้เราจะไปนั่งกินโต๊ะดีๆนะทุกคน ร้อนมาก เฮ้ยช่วงแบบอากาศฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบมากินข้าวในรถนะ มันแบบได้ feel ดีเปิดเพลงฟังนะจ๊ะแล้วก็ต้องมีขนมด้วย อันนี้มาจากประเทศไทยไปกันทุกคน ก็จะชอบมานั่งตรงนี้ทุกคนที่นี่นะคะ เป็นไก่นะคะนี่ไก่นะจ๊ะ กะเพรา หมูกรอบ อืม อืมอืมอืม แล้วบาร์บีคิวฮะ หมูใช่ ทำหมดแล้ว วันนี้ยี่สิบแปดนะ นี่ทุกคนมันจะมีให้หิวน้ำก็มากรองที่น้ำได้นะคะ แบบเราขี้เกียจอะเราไม่ชอบเดิน ชอบขึ้นลิฟต์นะคะห้องน้ำทำธุระให้เสร็จก่อนก่อนที่จะเริ่ม เรียนนะจ๊ะห้องน้ำก็อยู่นิดเดียว เมื่อกี้เราเรียนห้องนี้ใช่ไหม ต่อไปเราก็จะไปเรียนอีกห้องหนึ่งทุกคน ไปห้องน้ำอ่ะเราล็อกทำไมเนี่ยใครเอ่ยสวยจังเลย ไปทุกคนไปห้องนี้กัน โอ้โหครูไปนั่งครับ Good morning.
Hi, how are you, Yolanda?
Alright ทุกคนถึงเวลากลับบ้านแล้วจ้ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะกลับไปบ้านแล้วก็ทำการบ้านนะทุกคน ถ้าทำการบ้านก็หมดเวลาแล้วอ่ะ แล้วก็นอนแป๊บหนึ่งแล้วก็ตามด้วยคลาสสุดท้ายก็คือตอน หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะจ๊ะจ้ากลับบ้านกันจ้าทุกคน เราชอบบ้านแถบนี้มากเลยอ่ะแลดูแบบ สงบเงียบแล้วก็ สวยหลังใหญ่ ก็เป็นแบบไม่ได้แบบใหญ่เวอร์เหมือนแบบโซน ที่แบบ ออกไปนอกเมืองนิดนึง ก็จะแบบกำลังพอดีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำมันก่อนนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีเวลามาเติมนะทุกคน ที่นี่ก็ต้องเติมเองนะจ๊ะ ไม่มีคนเติมให้นะ คนก็จะบอกให้เราเลือก ใช่ไหม เราก็เลือกข้างล่างว่าจะแบบไหนนะคะแล้วก็แบบ นี้เอาแบบธรรมดา ใช่ ระหว่างที่เรากดนะคะ เราก็ดูได้ว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะทุกคนข้างบนก็จะเป็นดอลลาร์ส่วนข้างล่างก็จะเป็นแกลลอนนะคะ ว่าเราได้กี่แกลลอนนะคะเสร็จแล้วจ้ะ เราเสียหายทั้งหมดนะคือหกสิบดอลนะคะทุกคน ถึงบ้านแล้วจ้าทุกคน ตอนนี้คือง่วงมากแบบตอนแรกจะทำการบ้านแต่ตอนนี้คืออยากนอนแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีได้ไหมคะใครเอ่ยใครเอ่ยจิ๊กจิ๊กได้ไหมคะ จิ๊กจิ๊กได้ไหมคะ อืม Love you. I love you too. Where's Amelia? Where's Amelia? She went to school? โอเค ไป bye bye ทุกคนเราก็จะมา ซักผ้านะฮะ ใส่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเว้ย แล้วมันแบบเครื่องมีปัญหา ก็เลยไม่เสร็จนะ ก็เลยมาซักใหม่ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะว่า เครื่องมันยังจะมีปัญหาหรือเปล่าแล้วก็เอาใส่เครื่อง นี่นะทุกคนเครื่องอบนะเพราะว่าที่นี่ไม่มีตากนอกบ้านนะทุกคนเดี๋ยวกระเป๋าไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวมาฉันคิดถึงเธอ สภาพ มาทุกคน เราต้องทำไก่แล้วจ้ะ นี่จ้ะ ก็ต้องรีบทำกับข้าวไว้ถึงจะได้ไปเรียนต่อนะคะไม่พอแน่เลย นี่เป็นสูตรของพี่นางอ่ะเนี่ย เราจะใช้แป้งข้าวเจ้านะทุกคนนี่ซื้อมา โอเค อ๋อทุกคนน่าจะสุกแล้วแหละ ข้าวจากไทยแลนด์นะจ๊ะ เสร็จแล้วทุกคนไก่ทอดของเราคือความกรอบมากมันร้อนมากด้วย ดูดิ เฮ้ยร้อนร้อน สองช้อนโต๊ะ หอมนะทุกคนไม่ต้องแบบให้กรอบนะ น้ำตาลประมาณสี่ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะทุกคน เติมน้ำนิดนึง เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลละลายนะจ๊ะน้ำเชื่อมข้าวโพดประมาณสองนะทุกคน ผงกระเทียมนิดนึงเอ้ยผงขิงนิดนึง นิดนึงสองช้อนโต๊ะแล้วทุกคนเคี่ยวไปจ้ะ พอเดือดแล้วเราค่อยใส่เค็มนะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะทุกคนหนึ่ง สองอันนี้เราก็ชิมเอาจ้าพอมันเดือดมันแบบฟูฟองขึ้นมาแบบนี้นะปิดเลยจ้ะ ว้าวลุกมาก ถึงแล้วทุกคนไปกิน โอเคทุกคนเราก็กินข้าวกันนะ แล้วก็ จะนอนแป๊บหนึ่ง อืม อืมอาแบบ พอมากินข้าวก่อนเลยอ่ะ อืมไก่นุ่มมาก หมักสามวัน กินต่อไป อืม ทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปตามไปเก็บนะคะนี่ตั้งแต่เมื่อคืนไม่ได้เอาไปเก็บนะฮะ เฮ้ยรู้ใช่ไหมว่าเราอยู่แบบไม่ด้วยเดี๋ยวเราค่อยทำแบบทัวร์รูม คลิปหลังๆละกันนะฮะขออนุญาตนอนสักสามสิบนาทีนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องอีกยาวนานการบ้านก็เยอะมากแล้วก็ พุธนี้สอบอีกทีโอเคบ๊ายบาย
A few moments later.
เดี๋ยวทุกคนตื่นแล้ว โอ้ยอยากนอนต่อ โอเคทุกคน เริ่มจ้ะ ส่วนวิชานี้นะทุกคนก็เป็นวิชา writing four นะคะใช้เป็นเล่มนี้นะ เออแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเขียนนะแล้วก็จับกลุ่มอาจารย์จะจัดให้แล้วก็เขียนนะ จบไปแล้วทุกคนนะคะสำหรับ การเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องส่งการบ้านไปให้ครูนิดนึงนะทุกคนการบ้านแบบเยอะมากคือแบบเยอะเยอะแบบเยอะโคตรโคตรอ่ะ มึงคือเยอะจริงๆไม่ได้พูดเล่น การบ้านเยอะมากอะทุกคนเราไม่อยากให้ทุกคนเห็นนะ แล้วมันแบบมันเหนื่อยอะมันแบบมันต้องทำหลายอย่างอะเข้าใจไหมเชื่อไหมทุกคน จากคนที่แบบเขียนอีเมลไม่เป็น ไม่รู้จะขึ้นต้นยังไงต้องมาเรียนกับครูนะคะทุกคนการให้เกียรติการลงท้ายการอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การ พิมพ์แยกค่ะการใส่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเมื่อกี้เว้ยแบบว่าเราแบบไม่ชอบอันนี้คือแบบ แล้วคือเราอ่ะก็เหมือนแบบอาจารย์อ่ะให้ทุกคนเขียนพารากราฟใช่ไหมเสร็จปุ๊บ เขาก็เลย ให้คนมาสามคนอยู่ด้วยกันอยู่ในกลุ่มแล้วก็ช่วยกันแก้ตรงข้อผิดพลาดของแบบของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็เหมือนสลับกันไปเงี้ยแล้ววันนี้ของเรามีแค่สองคนเพราะอีกคนนึงไม่อยู่ เราก็เลยเหมือนกับสลับกันเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเหมือนแบบ เหมือนดูพวกสิ่งที่ต้องแก้ไขอะไรเงี้ยซึ่งเราก็บอกว่าเออเนี่ยสิ่งที่เราพูดไปไม่ได้แปลว่าเราถูกนะเพราะว่าเราก็เป็นนักเรียนเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เราแค่มันเป็นแค่แบบว่า คำแนะนำจากเราเฉยๆเงี้ยแล้วก็พยายามแบบ เออตรงเนี้ยแบบใส่เป็น capital นะหรือเป็น full stop นะเป็นแบบ topic นะอันนั้นอย่างเงี้ยเราเหมือนเราก็อธิบายไปเออแบบฉันไม่ฉันไม่รู้ว่า topic ของเธอคืออะไรแล้วก็ supporting detail ของเธอคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนนางแบบนางโกรธเว้ยมึงนางแบบว่า เธอไม่ต้องแบบอันนี้เธอแค่บอกว่าแบบฉันต้องแก้ตรงไหนก็คืออ่ะก็กูทำอยู่แล้วอะแล้วแบบไม่ต้องบอกฉันหรอกว่าฉันต้องแบบแก้ตรงไหนเอ้า ก็เขาก็เลยแบบแบบตอนแรกเขาก็เฉยๆก็คิดว่าเออนางคงแบบ เออภาษาจะไม่ดีนางก็เลยพูดแบบตรงๆอะไรเงี้ยแต่ไปมานางก็เหมือนพยายามแบบจะว่าเราอีกทีว่าแบบว่าเหมือนเราไปแก้ไอ้ไซน์เอ้ไปแก้งานนางอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ได้แก้เราแค่บอกว่าเออเนี่ยเป็นคำแนะนำแต่ว่าเธอจะทำหรือไม่ทำอ่ะเรื่องของเธอแบบว่าฉันแค่เอ่อ อันนี้ไปแล้วฉันก็จะไม่ฉันก็จะไม่แก้อะไรแต่ฉันจะใส่แบบเหมือนเราทำเครื่องหมายไว้อะไรเงี้ยนางก็ยังไม่ยอมอีกเว้ยที่นางก็แบบเหมือนพูดแบบว่าก็บอกแค่อันที่ถูกสิจะไปบอกที่ผิดทำไมเอ้าแล้วก็แบบอ้าว ไม่แย่นี่แหมแล้วก็แบบแล้วก็พูดว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือหน้าที่ฉันที่อาจารย์อ่ะให้ทำก็คือเอิ่มแนะนำเธอว่าเธอต้องแก้ส่วนไหน แต่สิ่งที่ฉันแนะนำอ่ะเธอจะทำหรือไม่ทำอ่ะก็คือเรื่องของเธอ แต่ว่านั่นคือคือความคิดเหมือนกับแค่ให้เธอแบบอย่างน้อยเธอก็แค่แบบเอ้ยกลับมาดูอีกครั้งว่าเอ้ยสิ่งที่ฉันพูดมันจริงจริงหรือไม่จริงถ้าเธอไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบเออเออเหมือนก็เราก็เริ่มใส่อารมณ์ไปนิดนึงแบบว่าเฮ้ยแบบ นี่มันเป็นงานนี่คือหน้าที่ฉันที่ต้องทำฉันไม่ได้ต้องการที่จะทำแบบนี้แต่ว่าอาจารย์ให้ทำอ่ะเข้าใจไหมแล้วนางก็ค่อยแบบเงียบไปเพราะเราไฟไฟกลับอะไรเงี้ยนะคิดว่านางเก่งคือทุกคนที่มาก็คือเก่งอยู่แล้วอ่ะก็คือเขามีพื้นฐานเขาบางคนจบปริญญาตรีปริญญาโทเป็นด็อกเตอร์มาอยู่แล้ว แต่เขาแค่มาเรียนเพิ่มอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็มั่นใจในภูมิฐานของเขาอย่างเงี้ยเราก็ไม่เราก็ให้เกียรติตลอดเราตั้งแต่เรามาอยู่นี่เราก็ให้เกียรติแบบให้เกียรติทุกคนแบบว่าพยายามที่จะไม่ ไม่ใช้คำพูดหรือแบบทำอะไรที่มันแบบว่าเหมือนแบบดูถูกหรือแบบทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจหรือเสียฟอร์มหรืออะไรเงี้ยเราพยายามที่แบบว่ารักษามารยาทตรงตรงนั้นมากๆ แต่เราก็แบบพยายามพูดดีด้วยแล้วอย่างเงี้ยเข้าใจไหม ก็แบบ ขออนุญาตไปทำการบ้านก่อนโอเคแล้วก็เดี๋ยวต้องไปอ่านหนังสือเพราะพรุ่งนี้มีสอบโอเค It's time to do homework นะคะ เหมือนเขาให้เราอะไปแบบ present งาน สั้นๆอันหนึ่งเกี่ยวกับแบบว่า cultural tradition นะคะซึ่งก็คือเกี่ยวกับพวก วัฒนธรรมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะเลือกมันก็จะเหมือนแบบให้ choice แบบว่าเป็นเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับเครื่องดื่มเกี่ยวกับสัญลักษณ์เกี่ยวกับตึกราอาคารบ้านเรือนเกี่ยวกับแบบว่างานฝีมือหรือว่าพวกกิจกรรมหรือแม้กระทั่งพวกการ dance หรือว่าพวกเทศกาลเนี่ยก็คือให้เรา present นั้นนะ ซึ่งเขาก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนนะซึ่งครั้งที่แล้วนะคะเราได้ เราได้เกือบเต็มมั้ง แล้วก็สองครั้งที่เราได้ A plus ทุกคนคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม <gasps> ไม่น่าเชื่อเห็นหน้าโง่ๆอย่างนี้ ก็คือได้ได้แต่ A plus ทุกคนนะเพราะมันง่ายไงเป็นตัวอย่างที่แบบ พูดสั้นคือเขาแบบเวลาเราพูดเราแบบเราไม่ชอบพูดต่อหน้าคนอื่นอะเวลามันเป็นวิชาการเราไม่ชอบอย่างเงี้ยแต่ว่าคลาสนี้ก็ทำให้เราแบบ มีความกล้าที่จะพูดนะคะขออนุญาตไปทำการบ้านก่อนนะแล้วค่อยว่ากันนะจ๊ะ โอ้โหทุกคนนี่คือสภาพที่เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า ก็ยังรกอยู่ดีอ่ะ <coughs> ไม่รู้จะเก็บยังไงให้มันแบบ แลดูดีถ้าซื้อตู้ใหม่ก็แบบกลัวมันแพงก็เลยเออ เอาไว้นี่ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะจ๊ะเราจะอาบน้ำจ้ะ เฮ้ยแต่ละวันคือมันเหนื่อยมากทุกคนแบบเหนื่อยสุดๆเราจะล้างหน้าก่อนนะ ดูดิ ขนาดแบบว่าไม่ได้ทาอะไรมากเลยนะ ก็ทาเฉพาะแบบอ่านะรองพื้นใช่ไหม primer รองพื้นแล้วก็ แป้งตลับแค่นั้นเลย ก็ลิป แล้วใช้อีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อความ คุ้มค่านะจ๊ะ ทุกคนเห็นอ่างอากุชิใช่ไหม อ่างอาบน้ำใช่ไหม แต่ว่า เชื่อว่าน้อยครั้งมากอะแบบต้องแบบเหนื่อยมากจริงๆอะแบบว่า รู้สึกแบบอยากแช่ น้ำอย่างเงี้ยค่อยได้ทำเพราะว่านั่นมันก็คือแป๊บเดียวมันก็แบบหมดเวลาแล้วอะ ส่วนใหญ่จะทำก็คือวัน วันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์มั้งที่แบบมีเวลา แบบเป็นวันที่ให้แบบกำไรตัวเองก็คือจะไม่ทำการบ้านก็คือวันเสาร์นะคะเราจะไม่ทำการบ้านนะคะ เดิมที่ล้างหน้าของเรานะคะใช้ตัวนี้ โอเคสายแล้วจ้า ไปอาบน้ำกันนะ สภาพมึงคิดดู สภาพนะ โคตรอ้วนเหมือนเดิมจ้ะ เราบำรุงผิวหน้ากันด้วยตัวนี้ จะหมดแล้ว เราใช้เยอะอะ พอ มัน หยดใหญ่เลยกระละละ หน้ามีแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ส่วนตัวมาร์กเราก็ ไม่ไหววันนี้ขอแบบ เนาะ อยากนอนอ่ะทุกคนพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเลย โอเคค่ะ จบไปแล้วสำหรับการอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือนะคะพรุ่งนี้มีสอบนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เราจะนอนแล้วก็จากลากันนะคะ คลิป one day vlog ก็จะเสร็จสิ้นนะคะทุกคนเฮ้ย เอาจริงเหนื่อยนะเนี่ย แต่ว่าทำเพื่อใครคะ เพื่อคุณแม่ดูค่ะ เวลาอ่านหนังสือ เราชอบอ่านบนเตียงจ้า ยังไม่ได้จัดห้องอ่ะทุกคนมัน มันไม่รู้ว่าจะจัดอะไร แล้วก็ไม่อยากมีของมาก ไม่อยากลงทุน แล้วก็เผื่อย้ายองค์ย้ายออกอะไรเงี้ยมันจะได้แบบไม่มีปัญหาในการขนย้ายหรือว่าแบบทิ้งไปเนาะเสียเงินเปล่าเนาะขอหนังสือก่อนละจ้า โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ง่วงมากแล้วนะคะ เราต้องไปนอนแล้วนะคะ บ๊ายบาย good night ทุกคน จุ๊บๆ